สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า บัดทีนี้มาเบิ่งสองเฒ่าเนาะ เฒ่าคกกับเฒ่าเป้ ก่อนสินอนแล้วเพิ่นก็พากันหิวข้าวแล้ว ก่อนสิเข้าไปนอนเนาะ บักเป้เลยว่า เฒ่า ว่าซั่น กุ้งที่เจ้าซื้อมาน่ะ กิโลหนึ่งน่ะ เจ้าเอาไปต้มให้ข้อยกินดูจัก 10 โต ว่าซั่น ซื้อกุ้งมาโลหนึ่งแล้ว แต่ก็ต้ม 10 โตเนาะ ส่วนอีคกว่า เฮ้ย ข้อยสิกินอันนี้แล้วข้อย เจ้ากินโลดเด้อกุ้งเด้อ ข้อยเสียสละเจ้ากินนะเฒ่า ว่าซั่น ข้อยสิกินเห็ดขอนขาวนี่แหละ เห็ดบดเลย เห็ดขอนขาวนี่แหละ ว่าซั่น บักเป้ว่า เฮ้ย ดีมากที่รัก ดีมาก ที่มึงเสียสละให้กูสิแตก ว่าซั่น อีคกก็กินไปแล้ว เฮ้ย ส้มผัก ซิมส้มผักก่อนนะ อีคกว่า เฮ้ย ซิมก่อน ซิมก่อน ส่วนบักเป้ก็ เฮ้ย หัวกุ้งเว้ย หัวกุ้ง กูต้องดูดหัวกุ้งก่อน บัดทีนี้เพิ่นกินไปกินมาซะแล้ว สองผัวเมีย บัดทีนี้เพิ่นนึกถึงความหลัง บัดทีนี้เพิ่นก็นึกถึงความหลังสมัยเพิ่นอยู่บ่อกุ้งเนาะ ส่วนบักเป้เลยบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวกูชิมเห็ดขอนขาวมึงก่อนนะแป๊บหนึ่ง ว่าซั่น ไม่ มันคือเหม็นแท้ อีห่าขัวมึง ว่าซั่น อีหีเหม็นนั่น ด่าเมียแล้ว บักอันงึกงึกไล่งึกไล่ก็ได้ บัดทีนี้เพิ่นก็เลยเว้าถึงบ่อกุ้ง บัดทีนี้ เฒ่าๆ ว่าซั่น เมื่อสมัยเฮาอยู่บ่อกุ้งเนาะเฒ่าเนาะ โอ้ย เจ้านี่ซะแม่นมันเนาะเฒ่าเนาะ เจ้าซะแม่นถึกเนาะ คือควายถึกเนาะเจ้าเนาะเฒ่า ว่าซั่น สมัยก่อนเนาะ อันกุ้งแม่นเนาะ โอ้ย เฮาไปลักอันกุ้งเพิ่นเนาะเฒ่าเนาะ ว่าซั่น โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่เนาะเฒ่า ว่าซั่น เฮานี่บ่ได้หาซื้อกินคือจั่งซี้ดอกเนาะเฒ่าเนาะ ว่าซั่น แต่ก่อนเฮานี่ โอ้ย เฮากินเนาะ หัวมันนี่เฮาถิ่มเลย เฮากินแต่โตมัน เฮาเลือกแต่โตใหญ่ๆ เนาะเฒ่าเนาะ โอ้ย อีคกก็ว่า แม่นอยู่เฒ่า เฮาคิดฮอดบ่อกุ้งเนาะเฒ่าเนาะ เมื่อสมัยก่อนเนาะเฒ่าเนาะ ป๊าด มีทั้งเห็ด มีทั้งกุ้ง มีทั้งหอยปูปลาเนาะเฒ่าเนาะ มันอุดมสมบูรณ์เนาะเฒ่าเนาะ เจ้าคิดฮอดบ่เฒ่า บักเป๊ะ แม่นอยู่เฒ่า ข้อยก็คิดฮอดเฒ่า โอ้ย ข้อยคืออยากไปอยู่คือหม่องเก่าแท้เนาะเฒ่าเนาะ เพิ่นก็คุยกันแล้ว ส่วนอีคกก็เลยเว้าต่อว่า โอ้ย เฒ่า เฒ่า ตอนเฮาอยู่พุ้นเนาะเฒ่าเนาะ เฮาได้ซื้อแต่ผงชูรสกับน้ำปลาเนาะเฒ่าเนาะ หม่องอยู่เฮาก็ฟรี แนวอยู่แนวกินก็บ่อึดแต่อยากเนาะเฒ่าเนาะ บักเป๊ก็เลยถามเมียบัดนี้ อีคก อีเหม็น ว่าซั่น อีคกว่าแม่นหยัง ว่าซั่น สมัยก่อนน่ะเป็นหยังมึงคืออันหาอยู่หากินเก่งแท้หึ อีเฒ่า ว่าซั่น ถามเมีย อีคกเลยว่า อ้าว บักห่าขัวมึง กูก็ต้องเฮ็ดแล้วเนาะ กูก็ย้านมึงบ่มักกูเด้ ก็มึงเป็นเจ้าของบ่อกุ้งเด้ มึงก็เป็นลูกชายเจ้าของทุเรียน บักห่าขัวมึง กูก็ย้านมึงบ่ฮักกูเนาะ กูก็เลยต้องทุ่มทุนสร้าง ทุ่มทุนสร้าง ว่าซั่น บักเป๊กเลยว่า เอ้ย อีห่าขัวมึง อีปึก กูตั๋วมึงซื่อๆ ดอก กูบ่แม่นดอก ที่จริงอะกูเป็นลูกพ่อใหญ่ว่อง เฝ้าสวนให้เพิ่นซื่อๆ อีห่ามึง อีปึก บักเป๊กก็ด่าเมียว่าซั่นเนี่ย อีคกว่า อุ้ย คันแม่นสมัยก่อนหั่นกูรู้นะว่ามึงนี่บ่แม่นเจ้าของบ่อกุ้งนะ บักห่าขัวมึง กูบ่เอามึงดอก กูปล่อยให้อีลิ้นยาวสีมึงดีกว่า ว่าซั่น อีคก เฮ้ย เว้ามากูคือสูนแท้วะ บัดนี้ กูสิสูนขึ้นหรือกูสิสูนลงดีวะ บัดนี้อีคกใจฮ้ายแล้ว บัดนี้บักเป๊ก็เลยว่า เอ้ย ไปก่อนเด้อพี่น้อง ให้อีคกมันสิแตกอยู่คนเดียวก่อน กุ้งก็เหลืออยู่ดอกห้าตัว อ่ะ กุ้งก็เหลือส่ำนี้ล่ะ อ่ะ มึงสิแตกไปซะอีห่าขัวมึง ว่าซั่น คันกินแล้วมึงฟ้าวไปล้างหีล้างหอยนะ สีกัน มึงเข้าใจบ่ อีคก ว่าซั่น อีคกเลยว่า เออ อ่ะ สีก็สี เดี๋ยวกูกินเห็ดบดจักหน่อยก่อน อ่ะ เดี๋ยวกูซิมกุ้งตัวนี้ก่อน โอ้ย ตัวนี้อ้วนๆ เอ้ย เออ เอาตัวนี้แหละ เอาตัวนี้แหละ ส่วนบักเป๊กก็ เฮ้ย งึกไหลเด้ เฮ้ย ว่าซั่น โอ้ย กูกินต่ออีกจักหน่อยก่อน เอา ซิมก่อน ซิมเห็ดบดจักหน่อยก่อน จั่งสิอิ่มดอกครับพี่น้อง ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับพี่น้อง ให้อีเฒ่าคกมันสิแตกอยู่คนเดียวนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ อีคกมันก็นั่งกินต่อแล้ว อีคกบักเป๋ไปแล้ว อีคกนั่งอยู่คนเดียวก็จ่มไปแล้ว เอ้ย กูบ่น่าพลาดเอาบักห่านี่มาเฮ็ดผัวเลย ว่าซั่น อีคกว่า กูบ่น่าเลย กูบ่น่าเลย กูบ่น่าเอามันเลย อีก็จ่มไปกินหัวกุ้งไปซั่นแล้ว ไอ้นางอันนั้น นางอีผึ้งวึ่งเนี่ย พอถึงยามมื้อเช้าไปส่งลูกน้อยหอยสังไปโรงเรียนแล้ว บักเป๊ะเพิ่นกะมื้อคืนนี่เพิ่นได้ฆ่าของเมียว่าเถาะ บักเป๊ะ โอ้ย ขมคอเด้ ขมคอเด้ อีคกมึงไปเอาน้ำอัดลมมากินนะอีห่าไป ว่าซั่น มึงไปบอกแม่ค้าแหน่ไป ว่าซั่น แม่ค้าเพิ่นว่า บ่ต้องลุกดอกสู นั่งอยู่หั่นละ เดี๋ยวกูสิหาให้สูกินดอก ว่าซั่น บักเป๊ะ โอ้ย มื้อคืนนี่ขมคอหลายครับ มื้อคืนนี่ฆ่าของอีคก โอ้ย ส้มแข้ว ส้มแข้ว เพิ่นก็เหม็นแล้ว บักเป๊ะ เพราะเพิ่นนั่นเนาะ เพิ่นฆ่าของอีคกมื้อคืนนี่เนาะ ก็คืออีคกเคยเว้าเด้ว่า เอ้ย เวลาผัวกูซี้กูนะ ผัวกูเลียกูนะ บักเป๊ะเพิ่นก็ขมคอเลย เพิ่นเลียของเมียมื้อคืนเนี่ย โอ้ย ส้ม ส้มพี่น้อง ส้มแข้ว ส้มแข้ว กินตำบักหุ่งล้างคอก่อนเด้อ ว่าซั่น บักเป๊ะก็ โอ้ย ข้อยกินส้มก่อนเด้อพี่น้อง กินส้มก่อน บักเป๊ะก็เอาส้มมาแกะแล้ว บักเนี่ย มื้อคืนนี่ฆ่าของเน่าเนาะ ฆ่าของเหม็นเนาะ ส่วนอีคกนี่ย่างขาทาง เอ็ดเปะ เอ็ดเปะมาแล้ว มื้อคืนเพิ่นถือบักเป๊ะจัดเพิ่นน่ะ เอ้ย อีคก ว่าซั่น โอ้ย มือไม้กูอ่อน แก้วน้ำก็ล้มห่าขวบมึงเอ้ย อีคกว่า ซี้กันซ้ำนี่นึกคือมามือไม้อ่อนแท้เนาะ ว่าซั่น แม่ค้าเพิ่นนั่งอยู่ข้างหลังเพิ่นก็หัวรอบแล้ว อีคกว่า อันอีแม่ใหญ่ ว่าซั่น มื้อคืนนี่ตุ๊ข่อยซี้กันตั๊ว ว่าซั่น ตุ๊ข่อยก็เลยเมื่อย ว่าซั่น อีคกก็เลยบริการผัวเด้ นางนี่เป็นคนมักบริการ ว่าซั่น เปิดน้ำขอกน้ำโค้กให้แล้ว ส่วนบักเป๊ะ มึงเฮ็ดเร็วๆ นี่อีห่าขวบมึงน่ะ กูหิวน้ำ ว่าซั่น ส่วนแม่ค้าเพิ่นอยู่ข้างหลังเพิ่นก็จอบเบิ่งสองคนนี้อยู่ดิ แม่ค้า เฮ้ย สองตัวนี้มันเฮ็ดอิหยังกันมื้อคืนเนี่ย มันซี้กันแต่ว่าได้ยินมันเว้ากันว่า มันเมื่อย มันเมื่อย ซั่น แม่ใหญ่แม่ค้าลาวก็อยู่ข้างหลังลาวแล้ว ลาวก็บ่ได้สนใจ ส่วนอีคก โอ้ย กูมาเมื่อยแท้เนาะ กินตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งกับแคบหมูกับข้าวเหนียวเว้ย ว่าซั่น อันแม่ค้าก็เลยถามว่า อีหล่า อีหล่า ว่าซั่น ลูกสาวเจ้าไปไส คือบ่มานำ ว่าซั่น อีคกว่า อ๋อ ลูกน้อยหอยสังน่ะบ่ ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน ว่าซั่น อันตอนนี้ใหญ่แล้วบ่ ว่าซั่น แม่ค้าถามเพิ่น ใหญ่แล้ว เว้าได้พร้อมเด้ ว่าซั่น แต่ว่าถ้ายามเพิ่นถามเพิ่นนี่ เพิ่นบ่อยากเว้า เพิ่นก็บ่เว้าเด้ แต่ว่าถ้าเกิดเพิ่นอยากเว้า เพิ่นก็เว้าขึ้นมาเอง เพิ่นเว้าเก่งตอนเนี้ย ว่าซั่น แม่ค้าว่า อ้าว อีหลีติ โอ้ ซ่างว่าแต่ อีคกก็ขี้คุยแล้วว่าซั่น ลูกข่อยนี่ โอ้ย ฮู้ภาษาหมดเด้ แม่ใหญ่ ว่าซั่น แม่ใหญ่นี่ก็ โอ้ ติ ก็บ่เห็นโดนแล้วเนาะล่ะ ว่าซั่น ส่วนบักเป๊ะ เอ้ย กูไม่สนใจ บักเป๊ะ กินเลย กินแคบหมูเลย เพราะเมื่อคืนกูขมคอ บักเป๊ะ เฮ้ย กินแคบหมู กินแคบหมู ยำยั่วยั่วแล้วบ่าวเป๋บ่ปากบ่ติงแล้ว ขมคอเนาะ เมื่อคืนนี่ลงลิ้นอีคกเนาะ เมื่อคืน เฮ้ย เฮ้ย กินข้าวเหนียวก่อนเว้ย กินส้มก่อน บักเป๊ะว่า เฮ้ย พอจะได้แก้ขัดหน่อย โอ้ย มันไม่ไหวแล้ว เมื่อคืนมันเหม็นหีคกจังเลย เพราะมันน้ำไม่อาบ ไปส่งลูกมานี่ก็บ่พากันอาบน้ำดอก เปลี่ยนเสื้อผ้าซื่อๆ ว่าเถาะ บักเป๊ก็หัวมัน อีคกก็หัวมัน บักเป๊ว่า เอ้ย ทำไมวันนี้กูเป็นวินๆ หัวจังวะ เอาช้อนมาดีกว่าเว้ย ช้อนตักส้มตำคนๆ ดูสิ ทำไมใช้มือมันไม่อร่อย เอ้ย สิไคแน่เว้ย บักเป๋ ไคแน่อยู่ เอาซ้อนซดดีกว่า บักเป๋ว่า กูเหม็นหีมึงเลย อีห่าขวมึง กูวินอยู่ตอนเนี้ย อีปึก ว่าซั่น ด่าเมียบักห่าขวนี่ก็เด้ บัดทีนี้เพิ่นก็สั่งข้าวเหนียวมาใหม่ซั่นแล้ว จากที่เคยเว้าว่าอันพวกเฮ็ดอันคอนเทนต์อันเฮ็ดยูทูบนี่บ่ค่อยหิว แต่ว่าสิแตกข้าวเหนียวสองจานมาเถาะ บักเป๋ว่า สั่งมาอีกเลยแม่ สั่งมาอีกเลย จานเดียวไม่พอแล้ว เพราะพ่อสิแตกเยอะ ว่าซั่น แต่พ่อไม่หิว แต่ก็หมดทุกอย่าง ว่าซั่น บักเป๋ก็กินไปแล้ว เหลียวหน้าเหลียวหลังไปเอ้ย ถ้ากินไปกินมานี่ส้นตีนจะลอยมาไหมวะ ส้นตีน FC จะมีไหมนะ ว่าซั่น อีโคก็หัวเราะเว้ย อีแม่ใหญ่ ว่าซั่น คันถืกตีนนี่บักอันนี้หน้าลาเด้ ข่อยนี่เคยถืกหยุมหัวอยู่เทื่อนึง ว่าซั่น มันไปแล่นอยู่ข้างหลังข่อยพุ้นเด้แม่ใหญ่ ว่าซั่น แม่ใหญ่ซะว่า แม่ใหญ่นั่นว่า ว้าย อีหลีติ ว้าย บักตาขาว บักตาขาว แม่ค้าเพิ่นว่าบักตาขาว ว่าบักเป๋อะ บัดทีนี้บักคางคกเฒ่านี่เพิ่นก็พาเมียเพิ่นไปหา บัดทีนี้บักคางคกเฒ่านี่เพิ่นก็พาเมียเพิ่นไปหาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ซั่นแล้ว เพราะว่าเพิ่นต้องหาคลิปแต่ละมื้อต้องได้คลิปห้าคลิปหกคลิปว่าเถาะ แต่ละมื้อคันได้คลิปน้อยสิบ่พอยาใส่ว่าเถาะ เฮ็ดหยังก็ได้ว่าแต่ได้คลิปว่าเถาะ มื้อนี้เพิ่นสิพาเมียไปเบิ่งอันนู่นนี่นั่น เฮาซื้อตั๋วแล้วเด้อ สองตั๋ว ตอนนี้เฮากำลังขึ้นลิฟต์ บักเป๋ว่า โอ้ย ขึ้นลิฟต์ข่อยคือเป็นวินๆ หน้าข่อยเหลืองๆ ว่าเฒ่า ว่าซั่น ข่อยสีเจ้ามื้อคืนนี่ หีเจ้าเหม็นโพด ข่อยเป็นหน้าเหลืองๆ ข่อยเป็นวินๆ จั่งใดบุ ว่าซั่น บักเป๋ก็จ่มอีโคกเลยว่า เฮ้ย กูบอกมึงแล้วแม่นบ่ ว่าซั่น ว่ามึงอย่าเบิ้ล มึงอย่าเบิ้ล ว่าซั่น มื้อคืนนี่มึงก็เสียบหลุด เสียบหลุดอยู่บักห่าขวมึงเอ้ย ว่าซั่น อีโคกเพิ่นก็เบิ่งหน้าต่างแล้ว ขึ้นมาชั้นสูงแล้วเนาะ อีโคกก็ โอ้ย ว่าซั่น กูคือมาคิดฮอดอันนั้นแท้น้อ สุสานเหลืองกูแท้น้อ ว่าซั่น เดี๋ยวกูส่องเบิ่งก่อน กูส่องเบิ่งสุสานเหลืองกูก่อน สุสานเหลืองกูอยู่ตรงไหนน้อ เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาแล้ว แต่ว่าขาก็บ่ถึงดอก ว่าเตี้ย สั้น เอ้ย มันคือบ่ชัดวะ มันอยู่มุมใดวะ สุสานเหลืองนี่ บุญแล้วเพิ่นก็ส่ายกล้องไปส่ายกล้องมา โอ้ย บ่เห็นหุงดอกพ่อ บ่เห็นหุงดอกพ่อ ว่าซั่น บักเป๋ว่าเด้อีเฒ่านั่นเด้ อยู่มุมนั่นเด้ อันเฮือนเฮาน่ะ ว่าซั่น อีโคว่าแม่นบ่ แม่นบ่เฒ่า ว่าซั่น โอ้ย ก็ซั่นข่อยสิย่างหันหน้าหันหลังก่อนเด้อ ว่าซั่น ไป ไปเฒ่าไป ไปนำกัน เฮาไปเบิ่งนำกัน บักโรคจิตก็ย่างนำก้นเมียแล้ว ถ่ายดากเมียเลย ทำไมเมื่อคืนนี้ดากมันเหม็นหัวเมื่อคืนนะ อีห่านี่ ว่าซั่นเนี่ย เพิ่นก็เบิ่งนั่นเบิ่งนี่แล้วเฒ่า เป๋ก็ เอ้ย อันนี้ก็วัดเด้อครับ อันตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆ เฮือนผมล่ะครับ เนี่ยครับ พี่น้องเบิ่งดูครับ พี่น้องเห็นเฮือนผมบ่ครับ นั่นแหละครับ หลังคาสีเหลืองนะครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ นั่นน่ะครับ นั่นแหละครับ เฮือนผมอยู่นะครับเด้อ ผมก็คิดฮอดอยู่ดอกครับ คิดฮอดอยู่ดอกครับ แต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วล่ะครับ ส่วนอีคกเฒ่าก็ เฮ้ย มันอ่านว่าจั่งใดวะ กูคืออ่านบ่ออกวะ เฮ้ย เป๊ะ มึงมาซอยกูอ่านแหน่ บักห่าขวมึงเนี่ย อิหยังเป็นหยังเนี่ย มันคือหมุนอุ้ยปุ้ยจั่งซี้ล่ะ กูคืออ่านบ่ออก ว่าซั่น บักเป๊ะว่าซั่นล่ะ อีปึก มา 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 กูสิอ่านมึงฟังเนี่ยนะ มึงเบิ่งเนี่ย มึงเห็นบ่เนี่ย มึงเห็นบ่ อันนี้คือเส้นนี้ไปนี่ เฮือนเฮาอยู่หั่น สุสานเหลืองอยู่ตรงนี้ มึงเข้าใจไปอีปึก ว่าซั่น เอ้า มันเป็นจั่งซั่นบ่ ว่าซั่น อีโคกว่า อ่ะ ซั่นมา มา ซั่น กูฮู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน ไป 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 เฮาขึ้นไปเบิ่งชั้นบนว่ามันมีหยังแหน่ กูก็อยากจะไหว้พระแหน่เด้อ เพราะว่ากูเป็นอีคนบาป ว่าซั่น บ่าวเฒ่าเป๋ก็ถ่ายดากเมียซะละ บัดนี้เป็นคนมักดาก โอ้ ดากตัวนี้ โอ้ ดาก ดาก งาม งาม ดาก งาม ดาก บักเป๋ก็เบิ่งดากเมียไป อ่ะ ไต่ขึ้น อีเฒ่าไต่ขึ้น อีนี่ก็กระโดดตะนุยตะนุยขึ้นไป โอ้ย งามดาก งามดาก เมียกูคือใหญ่แท้ว่า น้ำลายไหล น้ำลายแตกแล้ว บักเป๋ย่างนำก้นดากเมียน่ะ คางคกเฒ่าก็ โอ้ย ขอให้ข่อยนี่ได้ให้บักเป๋กับอีหลิ้นยาวมันเลิกกันแน่เด้อ สาธุเด้อ ที่มันฮักกันแพงกันอยู่นี่ก็ขอให้มันออกจากชีวิตบักเป๋แน่เด้อ อีหลิ้นยาวเด้อ มึงอย่ามามักผัวกูเด้อ เพิ่นก็อธิษฐานไปแล้ว บ่ให้น้องมาฮักผัวเพิ่นว่าเถาะ มาที่นี่เพิ่นก็ลงมานั่งโซฟา เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อ เอฟซี เดี๋ยวก่อนเด้อ พวกมึงมาเขียนด่ากูอยู่ในอันช่องกู เดี๋ยว ให้กูถึงเฮือนก่อนเด้อ กูสิด่าสูเด้อ แต่ตอนนี้กูอยู่ในวัดซื่อๆดอก กูบ่อยากด่าสู เดี๋ยวกูอ่านคอมเมนต์ก่อน กูอ่านคอมเมนต์ก่อน กูจัดพวกสูแน่ เดี๋ยวกูเก็บข้อมูลก่อน กูเก็บข้อมูลก่อน ตอนนี้กูต้องเก็บข้อมูล เดี๋ยวกูฮอดเฮือนนี่ สูโดนแน่ สูโดนแน่ ซั้นแล้ว เพิ่นก็อ่านนั่นข้อมูลเอฟซี เพิ่นอ่านนั่นคอมเมนต์เอฟซีแล้ว เพิ่นว่า เฮ้ย ไปนี่นะ กูจัดพวกสูแน่ เพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้ดอก นั่นไงนะ อ่านแต่คอมเมนต์ พอเข้าวัดแล้ว ออกมาเสร็จแล้วเพิ่นฮ้อนบัดเนี่ย พออันเปรตเข้าวัดนะ โอ้ย บักเปรตเป็นไงเฒ่าซั่น โอ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย โอ้ย ข่อยฮ้อน เพราะข่อยเป็นผี ข่อยเป็นผี ข่อยเป็นคนบาป ข่อยเป็นคนบาป ข่อยอยู่โดนบ่ได้ เพราะข่อยเป็นคนบาป บัดทีนี้คางคกเฒ่ามาฮอดบ้านแล้ว บัดทีนี้ เฮ้ย เห็นบ่ กูสูน กูสูนบ่ กูอ่านคอมเมนต์ตั้งแต่อยู่ในอันหอแล้วเด้อ ว่าซั่น สู สู ว่าซั่น สู สูเป็นหยัง ว่าซั่น กูไปส่ำนี้มันเป็นหยังเหรอ กูนี่นะ กูฮู้จักหมดแล้วเด้อ อยู่เมืองไทย สูฮู้บ่เหรอ สูบ่ต้องมาบอกกูดอก บ่ต้องมาสอนกูดอก กูอยู่เมืองไทยนะ เป็นค่อนครึ่งชีวิตแล้ว สูเข้าใจบ่ กูนี่ฮู้หมด ว่าคนไทยเนี่ยอยู่จั่งใด กินจั่งใด ประเพณีคนไทยเฮ็ดจั่งใดเนี่ย กูฮู้มาหมด จั่งกูเนี่ย กูเฮ็ดหยังแน่วะเต กูยกส้นตีนใส่เอฟซี ฮะ กูเนี่ย ฮะ สิเอาเลือดคนไทยมาปาดคอ ฮะ กูเข้าวัดเนี่ย กูบ่ถอดเกิบ กูด่าพ่อด่าแม่ กูด่าเอฟซี กูถุยน้ำลาย นี่แหละ ฮะ กูอยู่โดนแล้ว ประเทศไทยกูฮู้หมด แต่กูปฏิบัติบ่ได้ เข้าใจบ่ กูอยู่พุ้นอะ ตอนนี้เว้ย กูสิ 30 ปีแล้วติ ฮะ สูคิดบ่ว่ากูอยู่เนี่ย กูได้หยังแน่ กูบ่ได้หยังจักอย่าง ฮะ กูได้แต่ผัวบักหำเป็ดคนเดียว ฮะ กับลูกน้อยหอยสังกู ฮะ อยู่ประเทศลาวกูเนี่ย กูก็บ่มีบ้านมีซองเนี่ย กูอยู่ประเทศไทยเนี่ย ค่อนข้างครึ่งชีวิตแล้ว เห็นบ่ สูเห็นบ่ สูชีวิตกูยัง ฮะ บ้านกูเนี่ยก็ปลิว มอเตอร์ไซค์กูก็ปลิว ทองกูซื้อมาก็ปลิว ปลิวหมดแล้ว ตอนนี้กูบ่มีหยัง สูเข้าใจบ่ เพราะฉะนั้นสูจำไว้เด้อ กูอยู่ล้าๆซื่อๆ อยู่ประเทศไทยน่ะ รอให้ลูกกูใหญ่ก่อนเด้อ เดี๋ยวกูสิแหกหอยกูเนี่ยไปหาอีหมอยหมา อีหมาหมอย จำไว้เด้อ สูเด้อ ไปแล้วเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวมาใหม่เด้อจ้าเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง หีแดงจึ่งขึ่งจ้า เดี๋ยวมาใหม่จ้า รักนะจ้า จุ๊บจุ๊บ บาย